ในคลิปนี้ผมจะขอพูดถึงเทคนิคการซ้ำคำกริยาในภาษาจีนครับ你试试这台油漆机怎么样？你看看这本词典怎么样？你听听这个句子是什么意思？试试，听听，看看เป็นการซ้ำคำกริยาแบบที่ง่ายที่สุดครับ我试一试可以吗？试一试听一听看一看การซ้ำคำกริยาแบบนี้จะมี e แทรกอยู่ตรงกลางครับ预习预习复习复习休息休息การซ้ำคำกริยาแบบนี้เป็นการซ้ำคำกริยาที่มีสองพยางค์ครับ试了试看了看การซ้ำคำกริยาแบบนี้จะมีเลแทรกอยู่ตรงกลาง เพื่อสื่อความหมายว่าทำเสร็จสิ้นแล้ว预习了预习复习了复习เป็นการซ้ำคำกริยาสองพยางค์ที่มีการแทรกเลอยู่ตรงกลาง เพื่อสื่อความหมายว่าทำเสร็จสิ้นแล้วเช่นเดียวกันครับ เทคนิคการซ้ำคำกริยาที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้ เป็นเทคนิคการซ้ำคำกริยา เพื่อบอกการกระทำสั้นๆครับ หวังว่าเทคนิคการพูดภาษาจีนที่ผมแชร์มาในคลิปนี้ จะช่วยทำให้เพื่อนๆ สนทนาภาษาจีนได้สนุกยิ่งขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ใจเจน。